สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะวันนี้เราก็ต้องมาเริ่มด้วยตัวของ Market Breadth Indicator แหละนะครับ เพราะว่าดัชนีมันมีการปรับตัวลดลงนะครับ เหตุผลที่ Set Index เนี่ยปรับตัวลงมาแรงเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการหลุดแนวรับตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คือตอนวันศุกร์เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูในกราฟราย สามสิบ นาทีเนี่ยนะครับ เราก็จะให้ภาพที่เป็นลักษณะของ descending triangle ไว้นะครับ อันนี้คืออันนี้คือกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับ ที่เราคุยกันว่าถ้าเบรกฝั่งไหนเนี่ยก็เลือกฝั่งนั้นแหละนะครับ ในทิศทางของช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็จะเห็นว่ามันมาถึงเนี่ยก็คือเลือกที่จะเบรกฝั่งลงเลยนะครับ คือไม่มีหลอกเลยนะ คือเปิดมาปุ๊บ สิบ โมงก็คือเบรกฝั่งลงนะครับ เลือกทิศทางลงมาต่อเนื่องเลย ทำให้วันศุกร์เนี่ยปรับตัวลงมาแรงมากนะครับ อีกผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันทำให้ปรับตัวลงมาแรงเนี่ยเนื่องจากว่า key สำคัญเนี่ยหนึ่งสามสามศูนย์เนี่ยมันหลุดนะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ สำคัญยังไงนะครับ เราลองมาดูภาพแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า หนึ่งสามสามศูนย์ เนี่ย มันเป็นจุดเบรกในรอบก่อนนะครับ อันนี้คือจุดแนวต้านรอบก่อน เวลามันเบรกขึ้นไปเนี่ยนะครับ เวลามันถอยกลับมาเนี่ย หนึ่งสามสามศูนย์ มันจะเป็นแนวรับหลักนะฮะนะครับ ดังนั้นเวลามันหลุดเนี่ยมันก็เลยถอยลงมาแรงนะครับ แล้วการที่หลุด หนึ่งสามสามศูนย์ ลงมานะครับ แนวรับถัดไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้มีจุดที่ผมดูอยู่ สอง จุดนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย ที่เป็นเลขจิตวิทยานะครับ แล้วก็ช่วงโลเดิมนะครับ ผมใช้ประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับ อ่ะ เราจะวางกลยุทธ์ยังไงดีนะครับ ที่ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ คือถ้าเกิดลงมาแตะ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย ผมคิดว่ายังไม่น่าสู้นะครับ ยังไม่น่าสู้เลยนะครับ คือประเด็นคือถ้าเกิดลงมาแตะ หนึ่งพันสามร้อย ถ้าเกิดเราซื้อสวนไปเนี่ยนะครับ อ่า มัน มันยังไม่ค่อยมีความได้เปรียบนะครับ คือปกติเนี่ย เวลามันลงแรงๆเนี่ย แล้วเราจะซื้อสวนเนี่ยปกติเราจะซื้อสวนด้วย อ่า ด้วยแบบ panic นะครับ ก็คือต้องแบบ new low มันต้องเยอะๆนะครับ แป๊บนึงนะครับ รูปมันเด้งไป อ่ะ โอเคนะครับ คือ new low ต้องเยอะๆนะครับ สมมุติตอนที่มันลงอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่มันลงมาเส้น สองร้อย ครั้งแรกเนี่ย เราเห็นว่า new low มันแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เราจะซื้อสวน เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวลงมาเนี่ย มันจะพุ่งขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เข้าสู่ panic zone แต่ตอนนี้เนี่ยมันแค่ ยี่สิบสี่ ดังนั้นเวลาลงมาแถว หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย เราก็คงไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นถึง ห้าสิบ หรือเปล่า ซึ่งโอกาสเนี่ยมันน่าจะไม่ถึงมากกว่า ดังนั้นผมเลยมองว่าถ้าแตะ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยยังไม่ใช่จุดในการเข้าซื้อนะครับ ยกเว้นว่ามันจะแตะ หนึ่งพันสามร้อย แล้วมี candle กลับตัวอย่างนั้นเนี่ยถึงจะเริ่มซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเกิดพันมันลงต่ำกว่านั้นล่ะนะครับ เช่นมันไม่ไม่ถึง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย แต่ลง อ่า หลุด หนึ่งพันสามร้อย เลยแล้วมาที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ เลยเนี่ยอันนี้มันมีโอกาสที่ถ้าเกิดยิ่งลงมาลึกเนี่ย new low จะยิ่งแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าเกิด หนึ่งสองแปดศูนย์ เนี่ยผมว่าโอกาสที่ indicator จะเข้า panic zone เนี่ยมันน่าจะเยอะนะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่า พันสองร้อยแปดสิบ อันนี้น่าจะเป็นจุดแบบสวนได้นะครับแต่ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยต้องรอ candle กลับตัวนะครับอันนี้คือแผนในการเก็งกำไรสำหรับ Set Index ในช่วงนี้นะครับ นิดนึงนะครับสำหรับตลาดหุ้นต่างประเทศเนี่ยผมว่ามันต้องลงแรงกว่าหุ้นไทยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอย่างตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยตอนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยเราอัปเดตภาพทั่วโลกให้ดูไปแล้วว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยผมกลัวนะครับคือเนื่องจากล่าสุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันเป็น false break นะครับมันก็เลยมีโอกาสที่จะถอยลงมาแรงนะครับ เรามาต่อที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับจะเห็นว่า Future เนี่ยเราก็ออกทันนะครับเราออกไปตั้งแต่แถววันพฤหัสแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่ามัน rebound ขึ้นไม่ไหวนะครับวันศุกร์เราก็แนะนำ wait and see ไปนะครับก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับก็ เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยก็ไหลลงมาแรงเลยนะครับดังนั้นวันนี้ก็แนะนำ wait and see ไปก่อนแหละนะครับก็ให้โซนแนวรับคร่าวๆไว้ก่อนที่ แปดสี่สาม นะครับแต่ลงมาเนี่ยก็ยังอย่าเพิ่งไปเปิดซื้อนะครับผมก็แนะนำว่ารอดูไปก่อนนะครับคือเวลาลงมาที่แนวรับแรกเนี่ยเราอยากเห็น candle กลับตัวก่อนถึงจะเริ่มเก็งกำไรนะครับส่วนฝั่ง short มันเนี่ยมันเก็งกำไรไม่น่าได้อยู่แล้วนะคือผมคิดว่ามันก็คงเปิดโดดมาใกล้แนวรับอย่างเงี้ยนะครับเราก็คงไม่ไม่สามารถจะมาไล่ short ตามได้ทันในตัวของ future นะครับ มาต่อที่ราคาทองคำนะครับสำหรับราคาทองคำเนี่ยวันนี้ก็โดนขายลงมาแล้วนะครับก็เนื่องจากตัวดอลลาร์ที่มันแข็งค่าแหละนะครับแล้วต่อทองคำที่มันเบรกที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ยนะครับเราก็มีการคุยในเบื้องต้นมาแล้วว่า break new high ในรอบนี้เนี่ยเราไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดในการไล่ตามนะคือเราคิดว่าปีนี้ทองคำเนี่ยมันจะไม่ได้เล่นแนว breakout เหมือนกับปีที่แล้วนะปีนี้ภาพจะออกเป็นลักษณะของ sideway มากขึ้นดังนั้นโซนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นโซนขายมากกว่าที่จะเป็นโซนซื้อนะครับจะเห็นว่าการเบรกขึ้นไปเนี่ยตอนวันศุกร์เนี่ย candlestick เนี่ยเป็นลักษณะของ shooting star นะครับแล้ววันนี้เนี่ยหลุดต่ำกว่าจุดที่มันเคยเบรกที่ สองเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับทำให้ไอ้จุดที่มันเบรกขึ้นไปเนี่ย สองเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยเวลามันหลุดลงมาต่ำเนี่ยทำให้การเบรกขึ้นไปเนี่ยมันเป็นแค่ false break นะครับดังนั้นเวลาเป็น false break เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้มันหลุด สองเจ็ดเก้าศูนย์ เมื่อเช้าเนี่ยนะครับตัวทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลงมาเลยนะครับเรามองแนวต้าน สองเจ็ดเก้าศูนย์ นะเป็นจุด short นะครับส่วนแนวรับเนี่ย สองเจ็ดหกสาม นะครับคือ เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับอันนี้คือแนวรับที่เราใช้ใน รอบก่อนๆหน้านี้นะครับนี่คือแนวรับ เอส เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟราย หกสิบ นาทีนะครับ ถัดมาเป็นราคาน้ำมันนะครับน้ำมันวันศุกร์เนี่ย rebound นะครับ rebound แต่จะเห็นว่าการ rebound ของราคาน้ำมันเนี่ยไม่ผ่าน เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับดังนั้นมันก็มองเป็น sideway มากกว่านะครับในตัวของราคา น้ำมันนะครับคือตอนนี้มันลงมาเนี่ยเราก็เริ่ม call rebound เนี่ยเส้นสองร้อยแล้วล่ะหลุดลงไปเราก็ยัง call rebound อยู่นะครับแต่แต่การที่มัน rebound ไม่ผ่านเส้นยี่สิบวันเนี่ยแปลว่าไอ้รอบที่เรา call rebound น่าจะจบละนะครับตอนนี้เลยมองภาพเป็นลักษณะของ sideway มากกว่านะครับอย่างตัวปตทสผเนี่ยเราแนะนำ take profit นะครับเพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดซื้อของเรานะครับเวลามัน rebound ขึ้นมาโซนด้านบนเนี่ยผมก็เลยมองเป็นจุดขายสำหรับตัวของปตทสผนะครับ ส่วนแนวโน้มค่าเงินนะครับเนื่องจากดอลลาร์ตอนนี้มันกลับมาแข็งค่านะครับผมว่าคนที่ไม่อยากจะไปรับความเสี่ยงเรื่องของดอลลาร์เนี่ยนะครับให้หนีมาสกุลเงินที่มันไม่ cross ด้วยดอลลาร์นะครับก็คือตัวของเยนบาทนั่นเองนะครับ เจ พี วาย ที เอช บี นะครับตัวนี้เราคุยแต่ต้น ต้นปีแล้วล่ะนะครับว่ามันอยู่ที่กรอบล่างของ Downtrend Channel นะครับก็เน้นเป็นจังหวะในการเปิด long ได้นะครับล่าสุด เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มมีการตัดขึ้นด้วยนะครับดังนั้นแถวประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยก็เป็นจุดในการเปิด long นะเป้าหมายเนี่ยก็แถวประมาณช่วง ยี่สิบสองจุดแปด สำหรับ เจ พี วาย ที เอช บี นะครับแนวโน้มก็น่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับ สำหรับตัว ดี อาร์ แนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวของ ยู โอ บี สิบเก้า นะครับสำหรับ ยู โอ บี สิบเก้า เนี่ย pattern เนี่ยมันก็ฟอร์มเป็นลักษณะ สามเหลี่ยมนะครับเป็นสามเหลี่ยมรูปแบบของ ascending นะครับเป็น ascending ดังนั้น key สำคัญเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องของการ break out แหละนะครับก็คงต้องรอการ break ผ่านช่วงประมาณ เก้าจุดห้า นะครับเพื่อจะมาเป็นจุดในการ confirm สัญญาณบวกนะเป้าหมายก็แถวประมาณ เก้าจุดเจ็ด นะครับแนวรับก็แถวประมาณ เก้าจุดสอง นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เก้า บาทสำหรับตัวของ ยู โอ บี สิบเก้า นะครับ เราก็มาที่ตลาดหุ้นไทยเหมือนเดิมนะครับก็คือหุ้น แนะนำในตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเลือก โอ เอส พี นะครับคือเนื่องจากเราคิดว่ามันลงมาลึกนะครับแต่ยังโดนขายต่อ โอ เอส พี นะครับแต่ผมคิดว่าลงมาขนาดนี้นะครับคงไม่ใช่จุดในการ stop loss แล้วล่ะนะครับก็คิดว่า โอ เอส พี ก็น่าจะมีโอกาสจะ rebound ขึ้นนะครับแต่วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตัวของ CBG บ้างนะครับสำหรับตัวของ CBG เนี่ย หลุดต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันลงมานะครับแต่ลองสังเกตดีๆนะครับการต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันในรอบนี้เนี่ยมันก็เป็นการต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันโดยที่มีสัญญาณของ bullish divergence ช่วยนะครับดังนั้นเวลาหลุดเส้นสองร้อยวันเนี่ยเราก็มีการคุยกันไปว่ามันมีสองแบบคือหลุดแล้วหลุดเลยคือหลุดแล้วก็แบบไม่กลับมาเส้นสองร้อยวันละ แต่มันจะมีอีกอีกแบบนึงคือการหลุดแล้วมีการดึงกลับมาทดสอบเส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากตรงนี้มันมี divergence เราเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นการหลุดแล้วมีการดึงกลับมาเส้นสองร้อยวันอีกครั้งหนึ่งดังนั้นแถวตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นจุดในการเก็งกำไรการเกิด technical rebound กลับมา test เส้นสองร้อยได้นะครับเส้นสองร้อยเนี่ย เจ็ดสิบสองจุดห้าเนี่ยมันก็เลยเป็นแนวต้านนะครับส่วนเจ็ดสิบเนี่ยก็เลยเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็แถวประมาณหกสิบเก้าก็เป็นจุดในการ stop loss สำหรับ CBG นะครับ สำหรับตัวที่สองจะเป็นตัว AMATA นะครับตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาในการ เริ่มแนะนำตัวกลุ่มของนิคมแล้วล่ะนะครับเพราะว่ากลุ่มกลุ่มนิคมเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ outperform ในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ช่วง เดือนมกราเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าไอ้หุ้นที่มัน outperform เนี่ยชอบโดนขายนะหุ้นที่แบบเหนือเส้นสองร้อยเนี่ยโดนขายจนลงมาเส้นสองร้อยกันเยอะแยะไปหมดนะครับคือถ้าเปรียบเทียบกลุ่มนิคมตัวใหญ่เนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ กับ AMATA เนี่ยเราคิดว่าตัวของ AMATA เนี่ยดูดีกว่านะครับเนื่องจาก ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยมันลงจนหลุดเส้นสองร้อยไปแล้วนะครับแล้วมันเกิดตัวของ Death Cross ไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นเราเลยมองว่า AMATA เนี่ยลงมาเส้นสองร้อยวันเนี่ยแล้วยังยืนได้ไม่หลุดเนี่ยแล้วประกอบกับการที่มันเกิด Divergence ที่ด้านล่างด้วยก็เลยทำให้ตัว AMATA เนี่ยแถวใกล้ๆยี่สิบห้าบาทเป็นจังหวะในการเก็งกำไรได้นะครับ แนวต้านนะครับ ยี่สิบหกจุดสองห้า ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ยี่สิบสี่จุดสี่ สำหรับ AMATA นะครับ ตัวถัดมาจะเป็นตัวของ SJWD นะครับสำหรับตัว SJWD เนี่ย อันนี้เรารอเรารอการตัดของ candlestick อยู่นะครับจริงผมลองตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละนะครับเราลองซูมมาดูใกล้ๆจะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี กับ Signal Line เนี่ยวิ่งเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆแล้วนะครับใกล้กันเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดตัดขึ้นได้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะเป็นสัญญาณบวกสำหรับ SJWD นะครับซึ่งผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นตอนที่ SJWD เนี่ยกลับมายืนเหนือ แปดจุดห้า ได้นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเริ่มเป็น hammer แล้วนะครับดังนั้นถ้าวันนี้กลับมายืนเหนือ แปดจุดห้า ได้ SJWD ก็มีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับเป้าหมายคงแถวเส้น ยี่สิบนะประมาณใกล้ๆตรง เก้า บาท Stop Loss ถ้าต่ำกว่า แปดจุดศูนย์ห้า สำหรับ SJWD สำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับก็จะเป็นตัวของ TKN นะครับสำหรับ TKN เนี่ยต้องดูนิดนึงก่อนนะครับคือเราตีเป็น Channel ไว้นะครับก็คือเป็น Uptrend Channel คีย์สำคัญก็คือว่า ถ้าเกิด มันไม่หลุดต่ำกว่า Uptrend Channel เนี่ยประมาณ แปดจุดสอง เนี่ยสมมุติลงมาแตะแล้วมันเกิดแรงซื้อเกิดแรงกลับตัวเนี่ยนะครับแท่งเทียนกลับตัวเนี่ยมันก็เป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่หลุดแถวนี้เนี่ยภาพยังเป็น Sideway up อยู่นะครับเป้าหมายหลักก็ยังแถวช่วงประมาณ แปดจุดเก้า ที่เป็น High เดิมนะครับแต่มันก็ต้องมีเป้าระหว่างทางเนี่ยแถวประมาณ แปดจุดหก นะครับแนวรับก็คือ แปดจุดสอง นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า แปด บาทนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น NEO นะครับสำหรับตัวของ NEO เนี่ย หลุด low นะครับหลุด low แต่ว่าช่วงหลังเนี่ย NEO ที่หลุด low เนี่ยชอบเป็นการหลุดแบบ false break นะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ย NEO เนี่ยหลุด low ตรงนี้ลงมาแต่มันเป็นการเปิด gap นะครับซึ่ง gap อย่างเงี้ยมันน่าจะเป็น exhaustion อยู่แล้วเพราะว่าหลุด low ลงมา แล้วมันเป็นขาลงมาระยะหนึ่งละแล้วประกอบกับการเกิด divergence มันก็เลยแบบเกิดรอบ rebound นะครับรอบนี้เอาอีกแล้วนะครับมีการดึงหลุด low อีกแล้วนะครับ แต่รอบนี้ดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วด้วยนะครับที่ว่ามันเป็นการหลุด low แบบแค่ระหว่างชั่วโมงการซื้อขาย ส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับดังนั้นเราเลยคิดว่า NEO ก็น่าจะเป็นตัวที่ไว้เล่นรอบ Technical Rebound ได้นะครับแนวรับ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ Stop Loss ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเป้าหมายคือ สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด สำหรับ NEO นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแนว break out นะครับก็จะเป็นตัวของ PCE นะครับตัวนี้รอ break นะครับคือ pattern เนี่ยมันฟอร์มเป็นสามเหลี่ยมนะครับ symmetrical triangle นะครับ key สำคัญคือ สามจุดหนึ่ง นะครับ break สามจุดหนึ่ง ได้ก็เป็นสัญญาณบวกเป้าหมายคือ สามจุดสอง แล้วก็ สามจุดสาม นะครับนะครับแนวรับ สามจุดศูนย์หก แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สาม บาทสำหรับ PCE นะครับคือตัวเพชรศรีวิชัยนะครับคือรอบที่แล้วมันก็เป็นเป็น pattern เนี่ยนะครับคล้ายๆสามเหลี่ยมเหมือนกันรอบที่แล้วก็จะเป็นลักษณะของ descending นะครับ descending แล้ว break นี้ขึ้นอันนี้ก็รอดูว่า symmetrical เนี่ยจะ break ฝั่งขึ้นอีกหรือเปล่าสำหรับตัวของ PCE นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาต่อกันที่ตัวของคำถามนะครับตัวแรกคือ โอ เอส พี นะครับเราคิดว่ามีโอกาสจะเกิดรอบ technical rebound อยู่นะครับเรา call technical rebound ตั้งแต่วันวันศุกร์ละนะครับซึ่งยังยัง rebound ไม่ได้นะครับแต่โดยรวมเราคิดว่ามัน oversold มากสุดท้ายก็น่าจะมี rebound นะครับ ส่วนถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่าง ซี พี โอ ซี พี Extra เนี่ยนะครับก็เป็นหุ้นที่แบบลงมาแรงในตอนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ซี พี โอ เนี่ย ถ้าดูเนี่ยมันหลุดแนวรับลงมานะครับคือผมว่าความน่าสนใจเนี่ยมันจะน้อยกว่า ซี พี Extra นะครับคือ ซี พี Extra เนี่ยลงก็จริงแต่ว่ามันยังยืนเหนือ แนวรับที่เป็น uptrend channel ได้นะครับดังนั้นถ้าจะลุ้นการ เล่นฟื้นตัวเนี่ยนะครับผมคิดว่า ซี พี Extra เนี่ยอาจจะดูน่าเล่นกว่าตัวของ ซี พี โอ นะครับส่วนปตท.สผ.ขึ้นมานี้ผมมองเป็นโซนขายมากกว่าโซนซื้อนะยิ่งใกล้ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยเรามองเป็นโซนขายนะครับ ส่วน เอส ซี จี พี นะครับไม่ผ่านเส้น ยี่สิบ ก็โดนขายลงมานะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแย่ขนาดลงไปหลุดโลเดิมนะครับน่าจะเริ่มพยายามยืนยืนแถว สิบหก ต้นๆนั่นแหละนะครับน่าจะเริ่มแบบพยายามยื้อๆยืนๆได้สำหรับตัวของ เอส ซี จี พี นะครับ ส่วนตัวของ Sabina นะครับ Sabina เนี่ย ย่อลงมานะครับเวลามันย่อลงมาเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันจะเป็นการยกโลหรือเปล่านะครับคือมันก็มีโอกาสที่จะยกโลได้แหละนะครับเพราะว่า candle วันศุกร์เนี่ยก็ปิดแบบมีหางนิดนึงนะครับก็อาจจะเริ่มเป็นการยกโลคือถ้าเกิดเป็นการยกโลเนี่ยมันก็ไม่ควรจะต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสาม นะครับถ้าไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดสาม รอบนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสจะฟื้นมาแตะเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ที่ประมาณช่วง สิบแปดจุดห้า ได้เพราะว่าซาบีน่าเนี่ยเวลาฟื้นแต่ละรอบเนี่ยมันก็ชอบกลับมาที่เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นั่นเองสำหรับตัวของ โอ เอส พี นะครับ อของตัวซาบีน่านะครับถัดมาเป็นตัวของ เค ซี จี นะครับสำหรับ เค ซี จี เนี่ยก็เกิดรอบ rebound แล้วนะครับแต่มันชนเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ แล้วดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือโซนขายมากกว่าที่จะเป็นโซนซื้อนะครับถ้าตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็น sideway down อย่างเงี้ยนะครับ key สำคัญ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ มันคือโซนขายนะครับมันไม่ใช่โซนซื้อนะครับ ส่วนตัวถัดมาคือ เค ซี อี นะครับ เค ซี อี เนี่ยผมว่าน่าจะลงมานะครับ key สำคัญตอนนี้ เค ซี อี ยังไม่น่าเล่นนะครับผมว่าจุดที่มันจะน่าเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ต้องมี ต้องมีเงื่อนไขสองอย่าง คือลงมาตอนแรกเนี่ย ต้องไม่หลุดโลเดิม คือถ้าลงมาตอนแรกเนี่ยไม่หลุดโลเดิมเนี่ย ขอตีใหม่นะครับ เค ซี อี ถ้าลงมาตอนแรกไม่หลุด low เดิมเนี่ยมันจะเริ่ม form เป็น pattern สามเหลี่ยมนะครับ form pattern สามเหลี่ยม ถ้าเกิด form pattern สามเหลี่ยมแล้วเบรกด้านบนเนี่ยจะเป็นจุดที่น่าเล่น แต่ถ้าเกิดหลุด low เดิมเนี่ยก็คือเบรกสามเหลี่ยมลงไปด้านล่างเนี่ย เค ซี อี ก็คือแบบภาพนี้คือแบบแย่เลยนะครับ ก็ดังนั้น เค ซี อี ก็กราฟไม่ค่อยดีนะครับ อ่ามาที่ตัวของ global นะครับผม global นี่คือโดนแบบโดนแบบรุนแรงมากในตอนวันวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ คือโดนโดนขายจนขนาดที่ว่าตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับจากที่จะไปลุ้นเรื่องของ divergence ได้เนี่ยคือรอ candle กลับตัวได้เนี่ยกลายว่าอ่า divergence เนี่ยก็พังไปนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ทำ new low ลงไปอีกแล้วนะครับ candle ก็ลงไปยาวนะครับดังนั้นตัวของ global เนี่ยอาจจะลุ้นการ rebound ได้ยากนิดหนึ่งเพราะว่าไอสัญญาณที่เราจะลุ้นเรื่องของการ rebound เนี่ยจาก divergence เนี่ยมันก็หายไปละสำหรับตัวของ global นะครับ มาที่ตัว ไอ วี แอล นะครับ ไอ วี แอล ก็ถอยลงมานะครับ ไอ วี แอล ผมว่ารอ candle กลับตัวนิดนึงแล้วกัน ถ้าเกิดแถวเส้น สองร้อย เนี่ย เริ่มยืนได้เนี่ยนะครับลงมาแล้วยืนได้เนี่ยหรือไม่หลุดเส้น up trend ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นจังหวะในการซื้อ ไอ วี แอล ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็รอดูก่อนว่าเส้น up trend เนี่ยรับอยู่หรือเปล่า จะเห็นว่าวันนี้นะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่วันในการแบบซื้อสวนนะครับมันเป็นวันที่แบบรอดู candle กลับตัวแล้วค่อยซื้อนะครับ มาที่ตัวของ M นะครับสำหรับ M ก็ยังโดนขายลงมาอีกนะครับแต่ M เนี่ยโดนขายลงมาเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัว global เนี่ยตัว global จะดูแย่กว่าที่ว่ามันลงมาแล้วตัวของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย มันมันลงไปด้วยนะครับมันเลยทำให้ตัว global เนี่ยมันไม่มี divergence ให้ลุ้นเลยนะครับส่วนตัวของ M เนี่ยมันก็ยังพอมี divergence ให้ลุ้นบ้างนะครับแต่โดยรวมตอนนี้นะครับคือการว่า candle ทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่ดีเลยนะครับก็กลายว่ามันก็ต้องรอ candlestick ในการกลับตัวแหละสำหรับตัวของ M นะครับ ส่วนเซเป้นะครับเซเป้นะครับ ลงเหมือนกันนะครับคือวันศุกร์ก็ลงลงหมดแหละนะครับคือตอนนี้นะครับ key สำคัญเนี่ยในการเช็คเนี่ยหุ้นที่ลงเนี่ยนะครับอ่ะมี divergence ไหมนะครับ อ่ะมี divergence ก็คือดีกว่าไม่มี divergence นะครับแต่ถามว่าจังหวะซื้อสวนไหมคงคงไม่ใช่ในส่วนใหญ่นะครับเพราะมันก็ต้องรอ candle กลับตัวนะครับซึ่งตอนนี้เซเป้ก็ยังไม่ได้เกิด candle กลับตัวนะครับก็ต้องรอเรื่องของ candle กลับตัวไปสำหรับตัวของเซเป้นะครับ มาที่ตัวของ ซิฟโก้นะครับ อ่าซิฟโก้เนี่ยการว่าขึ้นเนี่ยสวนตลาดขึ้นมานะครับแต่การกลับมายืนเส้นสองร้อยนะครับแล้วตลาดหุ้นยังไม่ดีอย่างเงี้ยปกติมันก็ยังไม่ใช่จังหวะในการไปซื้อไล่ตามนะครับคงเน้นแบบซื้อตอนย่อมากกว่านะครับถ้าเกิดลงมาแถวแนวรับก็คือจุดเบรกเดิมเนี่ย สองจุดศูนย์หก เนี่ยจะเป็นจังหวะซื้อสำหรับตัวของ ซิฟโก้ คือถ้าเกิดหุ้นที่มันเป็นลักษณะของ sideway up เหมือน ซิฟโก้ อะไรเงี้ยนะครับคือถ้าย่อมาที่แนวรับเนี่ยซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าหุ้นเป็นขาลงเนี่ยมาที่แนวรับเนี่ยต้องรอ candle กลับตัวนะครับอันนี้คือการการคอมเมนต์ที่แตกต่างกันในหุ้นไอแนวแนวโน้มที่มัน แนวโน้มที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วน จี ซี นะครับ จี ซี ก็ยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับ key สำคัญของ จี ซี เนี่ยผมเคย mark ไว้ให้แล้วนะครับ ต้องกลับมายืนตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับกลับมายืนเหนือ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับมันจะทำให้ก้อนที่หลุดลงไปเนี่ยคือ false breakdown แล้วค่อยกลับมาซื้อถ้าเกิดมันกลับมายืนได้นะครับ ส่วน ที ที บี ผมว่าคงไม่มีอะไรให้เล่นแล้วล่ะนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเป้าหมายเราคือการขึ้นมาปิด gap ซึ่งมันก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วมาเปิด gap ตรงนี้อีกเนี่ยทำให้ผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ breakaway gap สุดท้ายเนี่ยถอยลงมามากกว่าดังนั้น ที ที บี เนี่ย รับไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องลงมาที่ gap แหละถึงจะเริ่มรับได้นะครับส่วนกราฟเนี่ยกราฟเป็น sideway นะครับจะเห็นว่ากราฟช่วงหลังเราก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันไม่ผ่านแนวต้านนะครับมันไม่ผ่านแนวต้านเนี่ยมันก็เลยย่อลงมานะครับแต่ย่อลงมาก็ยังไม่ถึงแนวรับอยู่ดีนะครับแนวรับมันอยู่โซนห้าสิบหกนะครับแต่ลงมาถึงแนวรับเนี่ยก็ไม่ใช่ซื้อสวนเลยนะครับก็ต้องรอ candle กลับตัวสำหรับตัวของกราฟนะครับ ส่วนตัวถัดมาเป็นโมโนนะครับโมโนหลุดเส้นสองร้อยวันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับหลุดเส้นสองร้อยวันพวกนี้ระวังไว้ก่อนเลยนะครับมันมีความเสี่ยงที่จะ ปรับตัวลงนะครับ อ่ะแป๊บเดียวนะครับเวลาเราจะหมดละนะครับ สำหรับ Land and House เนี่ยนะครับ Land and House ผมไม่ได้กังวลมากนะผมว่าถือได้สำหรับตัว Land and House นะเพราะลงมาลึกแล้วนะครับแล้วก็ตัวของ Indicator ก็มีลักษณะของ Divergence คือวันนี้ ถ้าเกิดมันเปิดโดดลงมาเนี่ยถ้าเราไปขายเนี่ยผมผมกลัวว่าจะจะเจอ fall มากกว่านะครับนั่นก็เลยคิดว่า Land and House ก็ถือมากกว่าที่จะไป stop loss ออกสำหรับ Land and House นะครับส่วน ซี เอช จี นะตัวนี้ผมรอ Divergence นะถ้าหลุด low นิดนึงแล้ว อาร์ เอส ไอ ไม่ลงอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นจังหวะเล่น Divergence กลับขึ้นมาสำหรับ ซี เอช จี นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวของ T-Man นะครับ T-Man สัปดาห์ที่เราแนะนำด้วย Pattern สามเหลี่ยมไปนะครับเนี่ย Pattern สามเหลี่ยมคือรูปแบบนี้นะครับ เบรกขึ้นไปแต่ว่าขึ้นไปไม่ไกลและสุดท้ายย่อลงมานะครับ key สำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ สิบสี่จุดห้า ถ้าเกิดย่อลงมาไม่หลุดเนี่ยยังถือว่าเป็นการย่อเพื่อจะขึ้นต่อได้สำหรับ T-Man แต่ถ้าเกิดหลุด สิบสี่จุดห้า เนี่ยก็แปลว่าภาพมันเสียก็ต้องยอม stop loss ออกนะครับดังนั้นดูที่ สิบสี่จุดห้า นะครับก็สรุปภาพในวันนี้นะครับก็คือ ลงถ้าตัวเป็นขาลงลงมาที่แนวรับอย่าเพิ่งสวนนะครับรอให้มี candle กลับตัวก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ key idea ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ